สวัสดีเจ้า วันนี้นะเจ้า เฮาก็อยู่กั๋นตี้โรงเรียนผู้สูงอายุลางสาดหวานนะเจ้า ในวันพรุ่งนี้นะเจ้า เฮาก็จะมีพิธีกรรมสืบชะตาผู้สูงอายุนะเจ้า แล้วก็วันนี้นะเจ้า ก็เลยนักเรียนนะเจ้า ก็เลยนัดกั๋นเพื่อมาเตรียมอุปกรณ์นะเจ้า ในก๋านทำพิธีในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเฮาเข้าไปดูข้างในกั๋นเลยนะเจ้าว่าทางผู้สูงอายุนะเจ้า ว่าเปิ้นเยียะอะหยังกั๋นอยู่นะเจ้า เข้าไปดูเลยเจ้า เด้อ ม่วนกั๋นแก่เนี่ย
โอ้ นั่นเนาะ คนขายหวยเนาะ
ไอ้บ่ซื้อ 20 บ่ถูกแน่
ซื้อกันสอง คนละกันสอง
อันนี้ก็ เฮาก็จ้วยกั๋นโยงสายฝ้ายนะเจ้า เพื่อ แม่ สายนี่เขาเอามาไว้หยังก็
เขียนหัว เขียนหัว
เขียนหัว เออ
กี่บาท กี่บาท
นี่นะเจ้า จ้วยกั๋นอย่างขะมักเขม้นนะเจ้า ยาย ตี้ว่าสืบชะตานี่เขาจ้วยอะหยังพ่องก็เป๋นสิริมงคลแก่ตั๋วเองแหละ แล้วก็อะหยังแหม
ก้อนอาจจะเกลียดด้วยล่ะ ประมาณนี้
กระบอกแกะ
อันนี้ตี้สีขาวๆ นี่เขาฮ้องอะหยังนะเจ้า
อ่องเต้าตังสี่
อ่องเต้าตังสี่ กระทงเต้าตังสี่
ก็อย่ามาแป๋งสะตง สะตงก็บ่มี
สะตงก็คือสะตวงนะเจ้า อันนี้ก็
อันนี้คือเมี่ยงใส่เต้าตังสี่เจ้า
เมี่ยงใส่เต้าตังสี่ มีข้างในก่อค่ะ
มีเจ้า มีตังนอกตังใน
อ๋อ อันนี้เขาฮ้องหมากกำปูใบนะเจ้า หมากกำปูใบ
หมากแลม
หมากอะไรนะคะ
หมากแลม
หมากแลม
ไม่รู้ตัดอย่างหัวมันยาวๆ หน่อย
นี่นะเจ้า
มันจะหมากกำปูใบแต่ผม
หมากกำปูใบ หมากกำปูใบ
อันนี้ตัดออก ต้องตัดข้างออกแม่ นี่แล้ว ตัดไปเลยค่ะ
ครบแล้ว หกอันเนี่ย
ทุกคนหันหน้ามาตังแพ เดี๋ยวจะได้เอาลงช่องเด้อ
เอากาวมาตวยนะ เอาตัดมันยาวมัน
อันนี้ก็
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อันนี้เป๋นสังฆทานเนาะ สังฆทานใจ้ก่อ สังฆทานนะเจ้า ก็จะมีพริกห้า เกี๊ยหอม แฟบ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน ทิชชู่นะเจ้า หอมแดง มาม่า น้ำส้ม อะหยังก็ว่าไปนะเจ้า นี่ ส่วนตังนี้นะเจ้า ส่วนตังนี้ก็จะเป๋นพวก
พอแดดออกแล้วใค่หลับ
ตังนี้ก็จะเป๋นพวกพริกแห้งนะเจ้า พริกแห้ง แล้วก็หอมขาว
ใส่ไอ้อะหยังก็ว่า สังฆทาน
สังฆทาน
เอาใส่สังฆทานเจ้า
อันนี้เขาฮ้องไม้ก้ำสีนะเจ้า ตี้จะใจ๊ในก๋านประกอบพิธีวันพรุ่งนี้นะเจ้า
ใส่แล้ว
อันนั้นข้าวสาร ข้าวสาร
ข้าวสาร พริก หอม เกลือ ใจ้ ตี้ว่าใส่สะตองสี่เหลี่ยมเนี่ย ไหน แม่มันกล้วยกินนี่นะ
ทุกคนก็จ้วยกั๋นนะเจ้า ร่วมมือร่วมใจ๋ วันนี้ก็มาจ้วยกั๋นดาครัวนะเจ้า ดาครัวสืบชะตาในวันพรุ่งนี้นะเจ้า ส่วนของวันพรุ่งนี้นะเจ้า ก็จะมีกิจกรรมสืบชะตานะเจ้า ก็จะมีอาจ๋ารย์เปิ้นทำพิธีเนาะ โอ้ ไม้ก้ำขนาดนะ ไม้ก้ำสี ไหน เดี๋ยวให้ไปเฮ็ดให้ เออ ไม้ก้ำนะเจ้า แล้ว ไม้ก้ำ
ข้าวเปียกข้าวสารใผห่อแล้วยัง ข้าวเปียกข้าวสารใผมีคนห่อแล้วยัง ข้าวเปียกข้าวสารใผห่อมาแล้วยัง
มีแล้วเหรอ ข้าวสารน่ะ
ห่อเป๋นถุง เป๋นห่อ 109 นะ
109 เหรอ
ในเต๊าตังสี่ก็จะมีกล้วย มีปุหลี มีหมากกำปูใบ มีเตียนนะเจ้า
เอาดอกไม้ อันสีขาวก็คือเอาดอกสีขาว สีแดงก็เอาสีแดง
ธงแดงคืออะหยัง
โอ้ย จุมา โอ้ย จุมา จุมา โอ้ย ไปเอาเวียนตอนนะว่า อันนั้นเป๋นบ้าน
สำหรับก๋านเตรียมอุปกรณ์วันนี้นะเจ้า ก็คงมีเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ในวันพรุ่งนี้นะเจ้า เฮาพบกั๋นนะเจ้า ตี้โรงเรียนผู้สูงอายุลังสาดหวานกับประเพณีสืบชะตานะเจ้า เดี๋ยวพบกั๋นวันนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า